สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจากดาวโจนส์รอบปกติจากแนวทางค่ำคืนวันที่ 18 เดือน 12 เดือนธันวาจาก2568จ้าสรุปแนวทางที่ 17 กันก่อนจ้าสำหรับวันที่ 17 ดาวโจนส์ของเฮาให้เด่น9กับ 8 วิ่งลูดจ้าสำหรับผล 426 หลัก 30สำหรับแนวทางของเฮานี่ถือว่าพลาดไปเนาะให้9กับ8 9กับ8บ่มา6ยังอยู่จ้า6เดินดีช่วงนี้ยังบ่หนีไปไสเลยของเฮามี92บนมา26เอาสำหรับวันที่ 18มื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางจะขออธิบายนิดนึงเนาะตอนนี้คือพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านอาจสิเข้ามารับชมคลิปแล้วก็ อาจสิเห็นคำบรรยายขึ้นมาเต็มหน้าจอเนาะ อันนี้คือทุกคนสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองเนาะจ้ะนี่คือเป็นคำบรรยายที่ YouTube เขาวางให้เนาะระบบ YouTube วางให้เองจ้ะเพราะว่า แอดจอยก็คือแก้ไขให้บ่ได้เนาะทุกคนสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองจ้ะวิธีการแก้ไขง่ายๆถ้าจำบ่ผิดเด้อจ้ะก็ลองเบิ่งละค่ะเนาะ คือเวลาเห็นคลิปแนวทางของแอดจอยก็คือเขามารับชมตามปกติเนาะหลังจากนั้นก็ให้เอามือจิ้มไปที่หน้าจอมือถือเนาะจ้ะแล้วก็ให้สังเกตข้างบนคลิปของเฮาเนาะก็อาจสิเห็นคำอาจสิเห็นแบบมีสัญลักษณ์ประมาณอยู่ 2-3 นี่แหละข้างบนเนาะ มีรูปฟันเฟืองเนาะจ้ะรูปฟันเฟืองรูปการตั้งค่าเนาะแล้วก็สิมีตัวหนังสือเป็นตัวภาษา CC 2ตัวเนาะให้พี่น้อง FC กดเข้าไปหม้องนั้นเนาะจ้ะแล้วก็ กดปิดตรงนั้นได้เลยเนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่ากดแตะหน้าจอขึ้นมาแล้วบ่เห็นรูป ตัวหนังสือที่เป็นรูปภาษา CC ก็ให้กดเข้าไปตรงฟันเฟืองเนาะแล้วก็ให้กดหาคำว่าปิดคำบรรยายได้เนาะอันนี้ทุกคนสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองเด้อจ้ะอันนี้แอดจอยบ่เกี่ยวจ้ะเพราะว่าเป็น ระบบทาง YouTube เขาสร้างขึ้นมาให้เนาะตามนี้จะลองเบิ่งเนาะ เอาตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้แนวทางเลขเด่นนี่ให้เด่น5กับ4วิ่งรูดจ้า สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า แนวทางมื้อนี้20นี่คือหาโซน4โซนสิมาตามสูตรให้หรือบ่มื้อนี้อันนี้ก็ท่าเบิ่งเด้อจ้า5544คือเบิดเลขเด่นจับคู่เด่น5 6นี่เดินดีคักเนาะช่วงนี้ว่าที่สิมา56มื้อนี้ขอขาม56นะแต่บ่ค่อยเห็นมาเลขพี่น้องเนาะดาวโจนส์ช่วงนี้57 5 8 9 50 51สำหรับเด่น4รุด4ของเฮาจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้า สำหรับเด่น 4เน้นไป46 48เด่นหาเน้นไป57 59เบิ้ลเลขเด่น5544มื้อนี้เน้น55จ้า สายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆโตเน้นโตจอเต็มๆบนล่างละการจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ก็ตามที่แอดจอยอธิบายเลยเนาะสำหรับคำบรรยายในใต้คลิปที่ ขึ้นมาหน้าจอเนาะจ๊ะพี่น้องทุกคนสามารถลองเบิ่งได้เนาะจ๊ะก็ตามที่แอดจอยอธิบายไปเลยเนาะลองเบิ่งเนาะจ๊ะเพราะว่าทุกคนสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองจ้ะเพราะว่าอันนี้แอดจอยแก้ไขให้บ่ได้จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า